พี่หลอกพี่หลอกเมื่อในพีอาร์ตีช่างศิลปะเข้าสิงรูปก็ไข่วาดเค้กก็ไข่กินแต่กาไลลิเย้หันหน้าฮอตเอกาใน Today Cafe มาถึงก็ไข่ลาดว่าบรรยากาศร้านเปิ้นตกแต่งแคมแห้งหน้าจนเฮานึกว่ามาหลุดอยู่ในซีรีส์เกาหลีร้านเปิ้นมีสองจานกว้างแห้งหนามีตั้งอาหารเครื่องดื่มปันเฮาเลิกราคากันเอง มุมถ่ายรูปก็น้ำมุมไหลก็แคมนั่งสบายสบายไหลตั้งวัน มาถึงก็ขั้นไม้ขั้นมือพร้อมวาดมาเค้กเก้าสิบเก้าบาทพร้อมกับครีมสี ของตกแต่งก็น่ารักน่ารักปีเปิ้ลใจเวลาเตรียมอุปกรณ์ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ แต่ว่าไข่ไข่ไปก็สามารถจ้องลงนาอะไรเลย ช่วงในเทนกำลังทำเค้กมาแรง หรือว่าใครไข่แม่ของขวัญวันเกิดได้ก็แบบพิเศษที่ออกแบบเองแนะนำมาร้านในค่ะ พิเศษสุดๆรับรองว่ามีเค้กก้อนเหลวในโลกเมื่อในตุ้นเลือกเอากูสีมารวมกันเฮ็ดยาวก็ขอชิมหน่อยค่ะเดี๋ยวร้านว่าเนื้อเค้กเป็นนุ่มมากครีมก็หวานพอดีเลย กินกะกินมากก็หมดเกลี้ยง เมื่อในตุ้นถือว่าอะไรพักผ่อนมาทางพักผ่อนสมอง และอิ่มต้องกับพร้อมๆกัน เป็นทางวันที่เอาใจเวลาคุ้มค่าเต้ๆค่ะสำหรับได้ก็ก็หลายตีวางอ่ำหัวตีกะไหลตู้แนะนำตีไหนเลย หรือว่าวันหยุดป้าลูกๆมาเพ้นเค้กก็ไหลค่ะ พิกัดร้านอยู่ตั้งลอยสะเกตฝั่งเข้าเมือง เลยหมู่บ้านคุรุสภามาทางอินค่ะ เปิดกู้ว่านตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่โมงกึ่ง